สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน ตอนนี้กรง กล่องใส่นกก็มาถึงแล้วครับ นี่ครับหลานน้อยครับ มาดู มาดูครับนี่ ของอาจารย์สวรรค์ครับ กล่องอาจารย์สวรรค์กรงสวยครับแพ็คกล่องอย่างดีเลยครับนี่ครับนี่ แพ็คกล่องโฟมมาอย่างดีเลยครับ
ลุงตั้มคุยกับใคร
สวยงามมากเลยครับ
ลุงตั้ม
นี่ครับเปิดกล่องแล้วครับนี่ มีเด็กน้อยมาดูด้วยครับนี่หลานครับนี่ มาดูครับนี่ หลานจะเข็นกล่องครับของอาจารย์สวรรค์ครับนี่ ของเสนุกครับแพ็คมาอย่างสวยงามเลยครับนี่ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ขอบต้องขอบคุณอาจารย์สวรรค์กงทองครับ กงสวยครับโอ้สวยงามมากเลยครับนี่ ดูครับนี่ กงสวยๆครับใครอยากเพื่อนเพื่อนทีมงานคนไหนอยากได้ก็สั่ง ติดต่อไปทางอาจารย์เลยครับ นี่ครับ ที่ใส่คืนครับ สวยงามมากเลยครับนี่ กองใจครับนี่ อาจารย์สวรรค์ครับ นี่ครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ สั่งอาจารย์ได้เลยครับ อาจารย์สวรรค์กงสวย สวยงามมากครับ นี่ครับด้านหน้าครับ ลองจะลองเล่นดูครับ เปิดดูครับนี่แหมหลานช่วยเปิดดูครับนี่ โอ้ครับนี่มีกล่องใส่อาหารพร้อมเลยครับนี่
เข้าไปได้ด้วย
ไปให้นกเข้าครับไปให้นกเข้าไง นี่หลานน้อยมาดูด้วยครับนี่ สวยมากเลยครับ สวยไหมครับนี่
ช่วย
อืมหลานบอกหลานบอกยังสวยเลยครับ
ช่วยด้วย
สวยมากเลยครับ
เป็นสีอะไรเนี่ย
อืมครับ เดี๋ยวรอดูครับ
ดู
ส่วนตัวนี้เป็นน้องเจ้าพงศักดิ์ครับนี่ เป็นน้อง แท้ๆของเจ้าพงศักดิ์ครับ ก็ออกต่อเรื่อยครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาต่อครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ก็จะแบ่งครับ คารมดีเท่ากันเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาออกต่อครับ ก็จะเล่นนกต่อดินแล้วครับ นกต่อ หลายตัวแล้วครับ นกพร้อมหัดพร้อมอะไร ไม่มีเวลาที่จะเล่นครับ ตัวนี้เป็น สายมาเลครับนี่พ่อมาเลแม่มาเลครับ เป็นสายต่อดินครับ จะลอง เล่นดูครับนี่ ผูกขาแล้วครับ สงสัยจะได้ จะได้สั่งชานอาจารย์สวรรค์แหละครับ มาใส่ครับ นกต่อดินครับ พ่อมาเล แม่มาเลครับ ยังไม่คุ้นเลยครับ มาด้านนี้ครับจะพามาดูกรงทับครับ อันนี้เป็นเจ้าหลิวครับ แม่กุ๊กเดียวครับ พ่อเป็นเจ้าหลิวครับ เป็นเจ้าหลิวครับ ยังไม่หาไข่เลยครับนี่ เพิ่งปล่อยเข้าไปครับยังไม่จับคู่กันเลยครับ ส่วน <laughs> นี้ครับเจ้าพงศักดิ์ครับนี่ เจ้าพงศักดิ์กับตัวเมียครับตัวเมียเป็นคู่อ่างครับ ทับ ชุดแรกก็ มันไม่ฟักครับ มันไม่ยอมฟัก ตัวเมียไม่ฟักครับว่าจะซื้อแม่มือปืนมายังไม่ทันได้ซื้อครับ กำลังหาแม่มือปืนอยู่ครับ ยังไม่เห็นไข่อีกรอบหนึ่งเลยครับ ส่วนนู้นเป็นลูกเจ้าหลิวครับนี่เป็นหลิวตันครับ เป็นหลิวตันครับ ตัวนี้เป็นหลิวตัน กุกเดียวครับนกพึ่งนกกำลังจะเริ่มหัดแล้วครับแต่ยังไม่มีเวลาหัดครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับเพื่อนๆครับ เจ้าพงศักดิ์ครับ เจ้าหลิวเรียกหาตัวเมียแล้วครับ เจ้าหลิวครับ ยังไม่จับคู่ตัวเมียเลยครับนี่ นกกำลังจะหัดครับ ตัวนี้เป็น นกฝึกครับนี่ ฝึกเพิ่งฝึกลงดินครับ เพิ่งฝึกลงดินครับ หัดครับมือใหม่ครับ เล่นต่อดินครับเห็นอาจารย์ บางท่านเล่นแล้วเหมือนจะสนุกครับลองเล่นดูครับ ก็ได้สั่งกล่องจากอาจารย์สวรรค์มาแล้วครับเดี๋ยวจะลองดูครับ ก็จะรอช่วงปีใหม่แล้วครับนี่ ยังไม่เห็นนี่ครับ เป็นสายต่อดินครับขอแบ่งจากอาจารย์มาครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันไหนออกต่อจะทำคลิปครับไม่ค่อยมีเวลาออกต่อเลยครับปีนี้ มัวแต่มีธุระครับทำแต่งานครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกดถูกใจให้เราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปด้วยครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ